ศูนย์หนึ่ง ทับห้าหกเจ็ดหนึ่งนะครับลงวันที่เก้า ตุลาคม อ่านหมายรับสั่ง ขอเชิญนางสาวนิชนันท์รอดสุวรรณ
นิติพจน์ เพชรรัตน์เป็นกรณีพิเศษณเมรุวัดดอนไพร อำเภอท่าศาลากาพระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพสิบเอกนิติพจน์ เพชรรัตน์เพื่อ
อย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของสิบเอกซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวันกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท
สิบเอกนิติพจน์ เพชรรัตน์ในวันนี้ อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ขอนำประวัติและคำไว้ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายรวยเพชรรัตน์ และนางนวนุชเพชรรัตน์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนวัดดอนไพรอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวรดิฐานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอท่าศาลาว่าพระอาจประธานฝ่ายสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้า
เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นพิธี มอบเงินนะครับมอบเงินสินไหมสงครามและเงินสินไหมกระทรวงกลาโหม ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับวันนี้มาด้วยกันหลายวัดนะครับก็ มาแสดงออกนะครับถึงความ ครับขอเรียนเชิญผู้บังคับหน่วยนะครับ ทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธีในวันนี้ได้เข้าวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมถึงวันที่ สิบเอ็ดนะครับถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ขอขอบคุณนะครับนะท่านรองผู้ว่านะครับรองแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บังคับหน่วย เพื่อนร่วมงานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่ได้หลั่งไหล มาร่วมงานในวันนี้นะตั้งแต่วันที่รดน้ำศพนะครับรดรับของคณะเจ้าภาพขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
นิติพจน์ เพชรรัตน์ผู้วายชนวีรบุตรของเรานะครับ แม้จะ เสียชีวิตไปขณะอายุยังน้อย แต่เชื่อเหลือเกินว่าคุณงามความดีของท่าน จะตราตรึงในหัวใจของเราท่านทั้งหลายหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นมา ตั้งแต่ท่านได้สมัยเรียน หรือว่าสมัยทำงานหรือแม้แต่ ในชาตินี้อาจจะไม่เคยคนที่เดินทางไป